แล้วเพื่อน กำลังจะลงกันพอหมดละหมดห้วยแล้วเพื่อน เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างไปกินข้าวกันเพื่อนพอสูงพอสูงอะ เพื่อนฉันกำลังลงไปเดินดีๆนะเธอ
มันได้ใส่นับดู
เอาลองตัวเองนับลงไปดู ให้เพื่อนนับก่อน
นับดูทองเอ็น
เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปอยู่ข้างบนก่อนนะเพราะว่าเขาลงไปกินข้าวกันพักเที่ยงแล้วเพื่อน ไปก่อยเด้อลาเด้อ เดินกันลำบาก
ได้กี่อันละ
ดอยมันสูงพอดอยทางนี้ดูเพื่อน ภูเขาอะ อันนี้ยังขึ้นไปบ่หมดนะเพื่อน
บนนี้สองจ้ะ
เพื่อนฉันกำลังลงไปละ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปเดี๋ยวเขาลงไป ทางพุ่นกับพุ่นอยู่ห้วยพุ่นท้องเขานี่มันสุดละขึ้นมาเกิ้งเขาละนี่ พอทุกสูงแต่สูงว่า เดี๋ยวเขาถ่ายรูปเดินลงไปได้ดอกเพื่อน เดี๋ยวอันเดี๋ยวมันล่ม
สอง สามสี่ห้า
เดี๋ยวถ่ายมุมสูงให้พอเพื่อน ลงไปกันนะ คอยลงไปเด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวจะพักเที่ยงแล้วเพื่อนเที่ยงแล้ว เดี๋ยวกินข้าวมื้อแลงทำงานต่อ